สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะไปเกาะหมากกันนะคะ ตอนนี้กำลังรอรถไปขึ้นเรือ ที่นี่เขามีข้าวน้ำขนมนมเนยขายนะไม่ต้องกลัวหิว ระหว่างรอเรากินข้าวกินปลากันก่อน ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว รถมารับแล้วไปขึ้นเรือกัน เราขึ้นเรือไปเกาะหมากจากท่าเรือแหลมศอก ไปกับเรือบุญศิริ ค่าเรือคนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เรือมีสองรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งกับสามโมง เข้ามาแอร์เย็นฉ่ำ มีขนมขาย มีห้องน้ำให้บริการ นั่งสบายไม่รู้สึกอึดอัด หรือจะเอาหน้าขึ้นมาโต้ลมข้างบนก็ได้นะ
ถึงแล้วนะคะก็มา
ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีแป๊บเดียวถึงแล้ว เราขึ้นสองแถวจากท่าเรือมาที่พักคนละ ห้าสิบ บาท
เรามาดูโรงแรมกันนะคะ อยู่ในป่าเลยอะจะเป็นบ้านพักหลังๆนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนว่ากี่บาทตอนนี้กำลังรอทำความสะอาดห้องนะคะ ก็มีพูลให้เล่น มีปิงปองให้เล่น ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะห้องพักเสร็จแล้วนะคะ
เชิญครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอืมทุกคนไม่ต้องกลัวหิวน้ำเลยนะดู น้ำใหญ่มาก มีโต๊ะให้นั่งทานข้าวได้ มีตู้เย็น ห้องใหญ่มาก เอาจริงๆนอนได้สามคนเลยนะดูวิวนะคะ ตรงนี้ออกมาโอ้นอนเปลนั่งเล่นได้ด้วย มีวิวคลองน้อยๆ ก็นั่งเล่นหน้าห้องได้ ตอนนี้เรากำลังจะไปสำรวจรอบๆเกาะนะคะ ถึงแล้วนะคะ มาห้องเลย โอ้ย โอ้ยน่ารักมาก อ๋อ สวัสดีชื่ออะไรเหรอ อืมน้องมีหลังอานด้วยอ่ะอืมน่ารักมากเลยเนาะ อืม โอ้ยสวยมาก อันนี้ไปไหนไม่รู้ มีน้ำไหลด้วยอ่ะ โอ้น้ำใสมากเลยอ่ะ ดูห้องพักน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้สวยมาก น้ำใสมาก ตกปลาเหรอคะ
ตกหมึก
อ๋อ
ตกหมึกตกหมึก
มีเยอะไหมคะตรงนี้
มันก็แล้วแต่มันจะเข้าครับผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน
อืม ตกได้บางอย่างคะเนี่ย
นี่ก็ได้ไปสองตัว
อ๋อ ตัวใหญ่ไหมคะ
มันมีตัวใหญ่ตัวเล็ก สลับกัน
โอ้ย อือหือ ใช่ปะ
ได้
อุ๊ย
ไปไหม
เออ ก็ไปในคุณมาแล้ว
Now where do we go?
Sunset
เหรอ
อืม Sunset What ดู มีบ่อน้ำอะไรด้วยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาในป่ายางอ่ะเพื่อมาดู sunset หิวมากเลยอ่ะ ใจเย็นๆ อืม